สวัสดีครับครอบจักรวาลกีฬาวันนี้ครับจะพูดถึงเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับรอบที่ 2 ในกลุ่มของเรากลุ่ม G นะครับที่ทีมชาติไทยเสมอกับอินโดนีเซียไป 2-2 นะครับ หลายๆคนก็คงได้เห็นกันไปแล้วนะครับเต็มๆตา 90 นาทีเลยครับกับผลงานของ น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับกองกลางทีมชาติไทย วัยเพียงแค่ 21 ปีครับที่เล่นอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ น้องกันลงสนามเป็นตัวจริงเมื่อวานครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับได้ใส่เสื้อหมายเลข 10 แล้วก็เล่นในตำแหน่ง playmaker เลยนะครับในตำแหน่งหมายเลข 10 เลยตำแหน่งเก่าของเจชนาธิปที่บาดเจ็บแล้วก็ถอนตัวไปนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ หลายคนก็ชื่นชมนะครับว่าน้องกันเนี่ย เล่นได้ดีนะครับออกบอลง่ายเอาตัวรอดได้สบายนะครับสามารถเลี้ยงหลบผู้เล่นอินโดนีเซียได้นะครับแล้วก็ เล่นเกมรับได้ดีด้วยนะครับแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างแม่นยำลูกยิงไกลก็ หนักหน่วงนะครับแล้วก็แน่นเปิดบอล จากลูกตั้งเตะได้อีกต่างหากนะครับก็มีสถิติที่น่าสนใจของน้องนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ น้องกันผ่านบอล 48 ครั้งมากที่สุดในสนามนะครับมีความแม่นยำ 84% ผ่านบอลสำเร็จในแดนคู่แข่ง 78% นะครับแล้วก็สร้างโอกาส 5 ครั้งซึ่งมากที่สุดในสนามอีกครับ นอกจากนั้นยังเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ถึง 4 ครั้ง มากที่สุดในสนามด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมีบทสัมภาษณ์ เสียงของน้องกันเลยนะครับเสียงจริงๆเลยนะครับของน้องกัน หลังจากจบเกมเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เขาพูดถึงเกมอีก 2 นัดที่เหลือกับ UAE แล้วก็มาเลเซียอย่างไรกันบ้าง
โอเคครับการอยากให้พูดถึงการได้รับโอกาสการประเดิมสนาม ในนามทีมชาติไทยครั้งแรกครับ
Yes, I'm very proud and I'm very happy, but it's a disappointing result. But we go again the next game.
ก็กันก็บอกนะครับว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากถึงแม้ว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าผิดหวังแต่ว่าเราก็จะพยายาม ให้หนักสำหรับเกมต่อไปนะครับ
ครับส่วนตัวรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมครับที่ได้ ลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกเลยครับ
Were you surprised that you started in the first 11?
Surprise, yes and no, but I'm every time ready for play because the footballer need to be ready every time. Because
ก็ทั้งใช่แล้วก็ไม่นะฮะเขาก็บอกกันก็บอกว่า ในการเป็นฐานะนักฟุตบอลเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมอยู่เสมอซึ่งตรงนี้เขาก็พร้อมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
ครับแม้ว่าทีมจะไม่ได้รับผลการแข่งขันที่ดีครับแต่ว่าการคิดว่าได้อะไรจากเกมที่เสมออินโดนีเซียบ้างครับ
I think we have possession, we play well, but we need to score. Just go and yes, and we need to make a difference. Yes.
ครับกันก็บอกว่าอันคิดส่วนตัวเนี่ยคิดว่าทีมของเราเล่นดีแล้วการยืนตำแหน่งก็ดี แต่แน่นอนว่าที่สิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คงเป็นเรื่องการจบสกอร์นะฮะแน่นอนว่าถ้าจบสกอร์ได้มันก็ จะดีกว่านี้ครับสำหรับทีมชาติไทยครับผม
อยากให้กันพูดถึง 2 เกมนับจากนี้ครับที่ต้องการชัยชนะทั้ง 2 แมตช์ครับตรงนี้มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
So two huge games coming up against UAE and Malaysia, two must-win games. Can you talk about the upcoming games?
Nothing specially. We just need to win, and we don't care after the other team like Malaysia or something. We need to win. Just the three game left and
เขาก็บอกว่าไม่คิดอะไรมากครับรู้อย่างเดียวคือว่าเราต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ครับใน2เกมที่เหลือ
ท้ายฝากถึงแฟนบอลชาวไทยครับ
A must message to the Thai fans supporting us.
ขอบคุณทุกคนครับ ครับ
น้องกันเนี่ยบอกว่าภูมิใจและมีความสุขมากครับที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในเกมอย่างเป็นทางการในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ แม้ว่าผลที่ออกมาจะน่าผิดหวังแต่พวกเราก็จะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อกลับมาให้ได้ในเกมต่อไป กันยังบอกด้วยว่าเซอร์ไพรส์เล็กน้อยครับที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแต่ก็พร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมชาติไทยเสมอในฐานะนักฟุตบอล ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดออกมาเสมอครับ กันยังบอกด้วยว่าผมคิดว่าพวกเราทำได้ดีแต่เราจำเป็นต้องจบสกอร์ให้คมกว่านี้ถ้าเราคมกว่านี้ผมคิดว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการ2เกมที่เหลือกับ UAE และมาเลเซียมันไม่มีอะไรพิเศษเราต้องชนะ เราไม่ต้องสนใจทีมอื่นเราแค่ต้องพยายามเอาชนะให้ได้นะครับ นี่เป็นคำกล่าวของน้องกันครับก่อนจะลงเตะอีก2เกมที่เหลือครับ อย่างที่ผมเรียนไปครับอีก2เกมที่เหลือครับพบกับ UAE นะครับวันที่7มิถุนายน แล้วก็วันที่15มิถุนายนพบกับมาเลเซียครับในเวลา 23:45 น.ที่เดิมครับที่สนามเอามักตูมนะครับแล้วก็ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับในเวลาอย่างที่ผมเรียนไปครับ 23:45 น.ครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ